พี่น้องสหายที่รักทุกท่าน วันนี้ลุงเตี้ยจะพาไปล่าปลาไหลกลางวัน ตอนนี้ ลุงปิ้นกำลังหั่นเหยื่อให้ผม นี่ใช้ หมูเนื้อแดงครับ เป็นเหยื่อ ใช้เบ็ดผูกนะครับ วิธีการ อันนี้เหยื่อหมูสด จะลอง ล่ากลางวันให้พี่น้องแล้วเพื่อนๆสหายที่ชอบลงเบ็ดที่ชอบหาปลาไหล นะนี่คือวิธีการ ล่าปลาไหลกลางวัน เรียกว่าลงเบ็ดกลางวันนะครับ กลางคืนก็ลงได้ครับ บางที ลงกลางวันมันก็สบายกว่าสะดวกกว่าเยอะ
สะดวกกว่าครับ
ตอนนี้ลุงปิ้นก็อาสามา หั่นเหยื่อให้ เดี๋ยวเพื่อนๆสหายที่รักจะได้ดูการล่าปลาไหลกลางวันของผม ผมลุงเตี้ยล่าปลาไหลสังขบุรีครับ ของเราอยู่ในเขตทุ่งใหญ่ แถวๆนี้ก็เป็นห้วยเล็กๆ เดี๋ยวลองดูเพื่อนสหายจะได้ดูว่าการล่าปลาไหลกลางวันจะได้ แบบไหน
ครับผม
จะใช้เวลานานไหมจะได้แบบไหน เดี๋ยวได้ดูอีก สักพักเราจะไปลงกันในห้วย น้ำ
ตอนนี้ครับผม เตรียม
มาดูหลังนี้อีกหลังนี้อีกต่อมาเนี่ยมีรอยมา ดูหลังนี้ มีตัว
โอ้โหครับผม
เห็นไหม มีตัวดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่ยึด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 
โอ้โหครับพี่ยังใหญ่เลยครับผม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ป๊าด
เดี๋ยวผมกำลังจะแก้อยู่
ใหญ่มากครับ
ดูครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ก็ประมาณกิโลครับกิโลได้
โอ้
เดี๋ยวนี่มีรอยดิ้นไว้ห่างด้วนแล้วยังน่าจะมีคู่ครับตัวนี้
โอ้ ครับ
นี่ครับ ตั้งแต่เมื่อวานที่มาลงไว้
ครับผม
นะที่ลุงเตี้ย บอกว่ามาลงปลาไหลด้วยแล้วก็ลงตะภาพน้ำไว้ตอนนี้ตะภาพน้ำยังไม่ได้ดูครับ ตอนนี้
ยังครับผม
พาเพื่อนๆหรือพี่น้องสหายของเรามาดูปลาไหลก่อนวิธีการลงปลาไหลผมที่เสียบเหยื่อทำเหยื่อ
พร้อมลงครับผม
ตอนนี้เตรียมเหยื่อ เกี่ยวเหยื่อไปเรียบร้อยเลยแล้วก็ไปลงไปเรื่อยๆ ครับ หลังนี้อีกหลังหนึ่ง เบ็ดใกล้จะหมดแล้วเหลือสัก5 4นี่ เบ็ดง่างเลยยังวะ
โอ้โห
ครับเราไปดูกันต่อเลยครับเมื่อกี้นี้ไปเก็บสภาพน้ำแล้วก็ไปดูกันต่อหลังนี้ไม่กิน โอเคครับไม่กิน
ครับผม
เป็นไงตัวเมื่อกี้นี่อึ้งนะตัว
ครั้งแรกครับพี่ครั้งแรกในชีวิตครับ
ประมาณ2 กิโลได้ตัวนี้
ตรงๆเลยครับผมไม่เคยเจอจริงๆครับพี่
หลังนี้หลังที่6ที่7แล้ว
โอ้โห ครับ
หลังนี้ยังไม่เจอเลย อ้าวเจอแล้วเปิง น้ำขุ่นๆด้วยเฮ้ย
น้ำคุณ
น้ำขุ่นๆด้วยพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องเอาอยู่แล้วพี่น้องน้ำขุ่นๆด้วยครับผม
นา ครับผม
ห่างกันประมาณ4หลังเนี่ย3หลัง4หลังเนี่ยเนี่ยเห็นตัวไหม
ครับ ครับครับครับพี่
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอก
ครับ โอ้
ตัวเล็กเนี่ยมุด
โอเคแล้วครับพี่
มุดอยู่มุดอยู่ เนี่ย พี่น้องของเรา พี่น้องที่รักทุกท่านครับ
อ่า
การ หาปลาพื้นบ้านนะครับชาวสังขละบุรีครับเนี่ยกัดใช่ไหมฮะกัดเชือกจะขาดแล้วดูเกือบขาดเกือบขาดดูกัดขาดไปเส้นแล้ว
ครับครับครับ ครับพี่ ครับผม
แล้วเข้าโงอีหนู
สุดยอดครับพี่
เช้านี้ เก็บมา2ตัวแล้วครับยังเหลืออีกประมาณสัก10หลังได้ก็ยังไม่แน่นะ ยังไม่แน่